เฮ้ย รู้กันยังครับทุกคน วันที่ แปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะ มันจะครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีพอดีเป๊ะ ของเหตุการณ์ UFO ตกที่ Roswell ที่นิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา โห เกิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นู่นเลย พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อะ นานมากแต่เรื่องยังแบบโคตรดังอะ
ใช่เลยค่ะ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วแต่คือความลึกลับนี่ยังอยู่เต็มๆเลยนะ วันนี้เราเลยจะมาแบบขุดคุ้ยเจาะลึกกันสุดๆ ไปเลย เรื่อง Roswell เนี่ย มีข้อมูลจากหลายทางมาก ทั้งเอกสารเก่า ทั้งคำให้การต่างๆ มาดูกันว่าตกลงมันยังไงกันแน่ เรื่องจริง เรื่องแต่ง หรือมีอะไรพีคๆซ่อนอยู่
ลุยเลยครับ งั้นย้อนไปจุดสตาร์ทเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่นิวเม็กซิโกครับ แบบว่าเริ่มแรกเลย
อ่า ตอนนั้นนะคะมีรายงานว่าเจอวัตถุบินลึกลับตก ไม่ใช่แค่จุดเดียวนะคะ แต่ที่ดังๆเลยมี สอง จุด จุดแรกนี่ใกล้ๆเมืองโคโรนา มีกลุ่มนักโบราณคดีเข้าไปเจอซากยาน คือดูไม่เหมือนของโลกเราเลย พร้อมกับร่างสิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกๆ ห้า ร่าง ตายหมด แต่ว่ามีกระแสข่าวว่ารอดมาได้หนึ่งนะ
โห รอดหนึ่งเลยเหรอ สุดยอด แล้วแล้วไอ้ที่ชาวไร่แม็กบราเซลเจออีกเหรอครับ อันนั้นเหมือนคนละจุดแต่ใกล้ ๆ กันใช่ไหม เขาเจออะไรแปลก ๆ บ้าง
ใช่ค่ะ อยู่ใกล้ ๆ กันเลย ชาวไร่คนนี้ชื่อแม็กซ์บราเซลเอ่อเขาเจอเศษซากประหลาดในทุ่งเลี้ยงแกะของเขาเอง
ซากแบบไหนครับ
มันเป็นแผ่นโลหะอะค่ะ ที่แบบบางเฉียบเหมือนฟอยล์เลย แต่ว่าแข็งแรงมากๆแบบโคตรๆอะ
นะครับ
คือแบบเขาลองขยำดูแล้วมันคืนรูปเองได้เฉยเลย
โห ล้ำมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแท่งโลหะเล็กๆ ที่สลักสัญลักษณ์แปลกๆ ด้วย คล้ายๆ อักษรอียิปต์โบราณอะไรทำนองนั้น ซึ่งแบบมันไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลยในยุคนั้นนะคะ
โคตรล้ำเลย แล้วแบบนี้ทหารก็ต้องรีบมาเลยดิ
แป๊บเดียวค่ะ ทหารจากฐานทัพอากาศ Roswell ก็มาถึงเลย นำทีมโดยเอ่อเจ้าหน้าที่ข่าวกรองชื่อเจสซี่มาเซล
อ๋อ คนนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ เขาก็เข้ามาเก็บกวาดซากทั้งหมด แล้วก็สั่งปิดพื้นที่เลยทันที
แล้วก็เก็บซากกลับฐานทัพไป จนมาถึงวันที่ แปด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เป็นข่าวใหญ่
ใช่เลย วันนั้นกองทัพอากาศ Roswell ออกแถลงการณ์แบบช็อกโลก บอกว่าเราเก็บกู้จานบินได้ โห เป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยค่ะตอนนั้น
โคตรดังเลยสิครับ ประกาศเองเลยว่าเจอจานบินแต่ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรแปลกๆ ใช่ไหมครับ
มีสิคะ พีคมาก คือแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ นายพลโรเจอร์เรมี ที่ฐานทัพฟอร์ตเวิร์ธในเท็กซัส กลับออกมาแถลงข่าวแก้ บอกว่า โทษทีเข้าใจผิด ที่เจออะแค่บอลลูนตรวจอากาศธรรมดาธรรมดา
เอ๊ะ อะไรนะ จากจานบินกลายเป็นบอลลูนแป๊บเดียวเองเนี่ยนะ โห มัน มันแปลกมากเลย ทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนคำพูดง่าย ๆ แบบนั้นล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ นี่แหละ คือจุดที่ทำให้คนสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้เลย มันมีเรื่องเบื้องหลังที่เล่าต่อๆกันมาว่า นายทหารมาเซลคนนั้นน่ะ เขาถูกสั่งให้เอาซากที่เก็บได้จากฟาร์ม ไปที่ฟอร์ตเวิร์ธ พอไปถึงเขาบอกว่าซากของจริงที่เขาเก็บมา หาย ถูกเอาซากบอลลูนมาวางแทน แล้วก็โดนบังคับให้ถ่ายรูปคู่กับซากบอลลูนปลอมอันนั้นแหละ
โห โดนจัดฉากแล้วเนี่ย ดูจากรูปถ่ายเขาก็น่าเซ็งๆจริงด้วยนะ แล้วชาวไร่ล่ะครับ คุณแม็กบราเซลโดนอะไรด้วยหรือเปล่า
ก็มีรายงานว่าโดนกดดันเหมือนกันค่ะ โดนทหารคุมตัวไปสอบสวนหลายวันเลย สุดท้ายก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า ไอ้ที่เจอตอนแรกน่ะ จริง ๆ เป็นแค่เศษยาง ไม้ แล้วก็ฝอยธรรมดาธรรมดา คือพูดไม่เหมือนเดิมกับตอนแรกที่แจ้งนายอำเภอเลย
อืม ฟังดูเหมือนแบบ มีความพยายามจะปิดข่าวชัดๆเลยนะ มันมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ ที่มายืนยันเรื่องการปกปิดเนี่ย
มีค่ะ มีโผล่มาทีหลัง อีกอย่างที่ดังมาก ๆ เลยก็คือ รูปถ่ายนายพลเรมี่ ตอนที่แถลงข่าวแก้ว่าเป็นบอลลูนนะคะ หลายปีต่อมามีคนเอาเทคโนโลยีมาขยายดู ตรงกระดาษที่นายพลเรมี่ถืออยู่ เขาบอกว่าเจอคำที่อ่านได้ว่า เหยื่อ victims กับคำคล้ายๆ บนจานบิน on the desk อะไรทำนองนั้น
เฮ้ย จริงดิ โป๊ะแตกเลยเป้าเนี่ย
ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ มีนายพลอีกคน ชื่อโทมัสดูโบส คนนี้เป็นเสนาธิการของนายพลเรมี่ แล้วก็อยู่ในห้องแถลงข่าววันนั้นด้วย หลายสิบปีต่อมาเลยนะ เขาออกมายอมรับเองเลยค่ะว่า เรื่องบอลลูนน่ะเป็นเรื่องแต่งทั้งหมด เป็นคำสั่งจากเบื้องบน ให้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจสื่อ
โห คนวงในออกมาพูดเองเลย สุดยอด และยังมีเรื่องบันทึกภายในของ เอฟ บี ไอ อีกนี่ ที่บอกว่ามีการสับเปลี่ยนวัตถุ แล้วก็ย้ำว่าไม่ใช่บอลลูนตรวจอากาศแน่
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ เรื่องศพสิ่งมีชีวิตต่างดาวเนี่ย ก็มีคำให้การจากหลาย ๆ แหล่งที่ค่อนข้างจะตรงกันเลย
ๆ ว่ายังไงบ้างครับ รูปร่างหน้าตา
ก็บอกว่าสูงประมาณ สี่ ฟุตอะค่ะ หัวโตๆ ตาโตๆ ผิวซีดๆหน่อย แล้วก็ใส่ชุดเหมือนชุดรัดรูปสีเงินๆนะคะ
อือหือ
มีทั้งหมด ห้า ศพ บวกกับอีกหนึ่งตนที่รอดชีวิต เขาว่ากันว่าทั้งหมดเนี่ยถูกขนไปเก็บที่ห้องปฏิบัติการลอสอาลาโมส
ที่เป็นศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ลับสุดยอดนั่นน่ะเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ก็เหมาะมากที่จะใช้เก็บอะไรแบบ ไม่อยากให้โลกรู้ไงคะ
ฟังดูหลอนไปอีก แล้วเหมือนมีคนโดนขู่ด้วยนี่ครับ ให้เงียบๆไว้
มีรายงานแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ทั้งชาวบ้านธรรมดา แล้วก็ทหารที่รู้เห็นเหตุการณ์เนี่ย ถูกสั่งให้ปิดปากให้สนิทเลย
โห
บางคนถึงก็บอกว่าโดนขู่เอาชีวิตเลยนะคะ ถ้าเอาเรื่องนี้ไปแพร่งพราย
โหดเกิน
แล้วสุดท้ายกองทัพเขาว่าไงต่อครับเรื่องนี้ หลายปีผ่านไปเขามีคำอธิบายใหม่ไหม
มีค่ะ พอเวลาผ่านไปนานๆ หลายสิบปี ทนแรงกดดันจากสาธารณะไม่ไหว ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ กองทัพก็ออกรายงานชื่อ Fact versus Fiction มา
อือหือ
ยอมรับว่า เออ เรื่องบอลลูนตรวจอากาศธรรมดาที่บอกไปตอนแรกอะโกหกจริง
เอายอมรับแล้ว
แต่ก็แถไปอีกทางค่ะ บอกว่าไอ้ซากที่เจอจริง ๆ แล้วน่ะ มันเป็นบอลลูนสอดแนมลับสุดยอด ชื่อโครงการ Project Mogul
Project Mogul
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเอาไว้ดักฟังการทดลองนิวเคลียร์ของโซเวียตสมัยนั้น ไม่ใช่ ยู เอฟ โอ ซะหน่อย สรุปคือยอมรับว่าโกหกเรื่องบอลลูนตรวจอากาศ แต่ก็ยังยืนยันว่าไม่ใช่ ยู เอฟ โอ ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องศพล่ะครับ เขาอธิบายได้ไหมไอ้ Project Mogul เนี่ย มันมีศพด้วยหรอ
อันนั้นมาในรายงานอีกฉบับค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชื่อ Case Closed หรือปิดคดี
อ๋อ มีอีกฉบับ
ค่ะ คราวนี้เขาบอกว่า ไอ้ร่างๆที่คนเห็นกันน่ะ จริง ๆ แล้วมันคือหุ่นทดสอบการกระโดดร่ม หรือ Crash Test Dummies จากโครงการชื่อ Operation High Dive
หุ่นทดสอบ
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นคือโครงการ High Dive เนี่ยมันเริ่มปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
อ้าว
หลังเหตุการณ์ Roswell ตั้ง หก ปีแน่
เฮ้ย แล้วมันจะมาตกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ แถมหน้าตาหุ่นทดสอบพวกนั้น ก็ไม่เห็นจะเหมือนกับที่พยานหลายคนบรรยายเรื่องเอเลี่ยน หัวโตตาโตเลยสักนิด เอ๊ะ ยังไง
อืม ฟังดูเหมือนยิ่งแถยิ่งเข้าตัวนะเนี่ย สองรายงานสองคำอธิบายที่ไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ มันยิ่งทำให้คนสงสัยหนักกว่าเก่าอีกว่าตกลงแล้วเขาพยายามจะปิดบังอะไรกันแน่
จริงค่ะ
สรุปแล้วเรื่อง Roswell นี่ก็ยังแบบเต็มไปด้วยปริศนา เรื่องชวนอึ้ง ข้อมูลก็ขัดกันเอง หลักฐานก็น่าคิด คำอธิบายจากทางการก็ฟังดูแปลกๆเนาะ
ใช่เลยค่ะ มันยังเป็นคำถามตัวโตๆเลยว่าวันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ Roswell แล้วมันมีความจริงอะไรที่ยังซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า
นั่นดีนะ น่าคิดตามจริงๆ แต่ว่านะ เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับทุกคน
อะยังไงคะ
ช่องเราเนี่ยกำลังจะมีซีรีส์ต่อเนื่องเลย เป็นคลิปที่เขาอ้างกันนะครับ ว่าเป็นบันทึกวิดีโอสัมภาษณ์เอเลี่ยนตัวเป็นๆที่รอดจาก Roswell เลยนะ
โห จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ พร้อมกับบันทึกคำสัมภาษณ์ด้วย ฝากกดติดตามรอชมกันด้วยนะครับ รับรองว่าพีคสุดๆ แน่นอน